ผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับทำไมเรายังจะต้องทำประกันชั้นสามไว้ในรถนะครับ ประกันชั้นสามนะครับไม่ใช่สามพิเศษหรือสามพัทนะครับคนเข้าใจผิดมากครับ ประกันชั้นสามพิเศษหรือว่าสามพัทเนี่ยคือตัวเดียวกันหมายความว่าเวลาเราเกิดอุบัติเหตุถ้าสามารถคุ้มครองทั้งรถเราแล้วก็คุ้มครองทั้งรถของคู่กรณีครับแต่ถ้าประกันชั้นสามเฉยๆนะครับจะคุ้มครองเฉพาะรถของคู่กรณีครับแต่ไม่ได้คุ้มครองรถเรารถเราซ่อมเองครับแล้วจะทำไปเพื่ออะไรครับมันมีข้อดีมากกว่าที่เราคิดนะครับอย่างเช่นว่าข้อแรกก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราถอยชนนะฮะอย่างเช่นชนเสาไฟฟ้าหรือว่าชนบ้านของคนอื่นแบบนี้ครับประกันให้ความคุ้มครองครับรถเราซ่อมเองก็จริงครับแต่ว่าในเรื่องของทรัพย์สินของคู่กรณีฮะจะได้ safe ครับผมเราก็ safe ในส่วนนี้ไปสองก็คือว่า ในส่วนของถ้าเกิดว่าเราชนนะฮะ แล้วมีคนเจ็บครับมีคนเจ็บหรือคนเสียชีวิตนะครับ แล้วในส่วนของคนที่อยู่ในรถก็คืออ่าคนขับหรือว่าคนที่นั่งมาด้วยกันหรือว่าคู่กรณีฮะที่เราไปชนแบบนี้ครับเขาให้การชดเชยให้ครับผม และส่วนสุดท้ายครับถ้าเกิดว่าชนขึ้นมาแล้วมีการเสียชีวิตแบบนี้ครับคนขับเขามีค่าประกันตัวให้ด้วยครับสำหรับผู้ขับขี่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับ การที่เราทำประกันไว้ครับก็คือข้อสี่ก็คือว่า ประกันจะช่วยในเรื่องของการเจรจาต่อรองครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีประกันครับเราต้องทำเองทั้งหมดครับแบบนี้ครับเราจะค่อนข้างจะยุ่งยากครับทั้งเสียเวลาทั้งชีวิตทั้งเสียเงินที่มันมากจนเกินไปครับ แบบนี้ครับประกันชั้นสามเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับ รถที่มีอายุเยอะมากๆแล้วครับอย่างรถประมาณยี่สิบปี สามสิบปีแบบนี้ครับเขาก็จะไม่รับประกันชั้นอ่าชั้นสามพิเศษครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเขารับอะฮะ เขารับเป็นประกันสามพิเศษได้ผมแนะนำว่าเพิ่มอีกไม่กี่พันบาทครับทำเป็นสามพิเศษเพราะจะได้คุ้มครองรถเราด้วย ราคาของมันนะครับโดยส่วนใหญ่เฉลี่ยนะครับถ้าเกิดว่าประกันเป็นปสามธรรมดาจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสามพิเศษนะครับแบบนี้ก็จะขึ้นมาเท่าตัวประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทโดยประมาณครับ อย่างไรครับสามารถสอบถามครับคอมเมนต์เข้ามาในในเพจ Facebook Mahaheng ครับโดยพิมพ์ Mahaheng เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตามด้วยประกันภัยเป็นภาษาไทยครับขอบคุณครับ